สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่าการวิบัติสี่อัศวินนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ สี่สิบเจ็ด เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าในตอนนี้เนี่ยสมาชิกของกลุ่ม Dark Talisman เนี่ยที่กำลังไล่ตามเพอร์ซี่เนี่ยถูกกลุ่มของเพอร์ซี่เนี่ยจัดการได้หมดแล้วนะฮะเว้นอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือหัวหน้ากลุ่มของมันและหนำซ้ำเลยคือในตอนนี้พลังของดอนนี่ก็ได้ตื่นขึ้นแล้วแต่ว่าตอนท้ายของมังงะก็ได้พบว่าหัวหน้ากลุ่มของมันนั้นปรากฏมาข้างหลังของเพอร์ซี่และตัวมันในตอนนี้ก็สามารถแย่งดาบจากเพอร์ซี่ไปได้แล้วตามมาที่มังงะตอนล่าสุดในตอนนี้หัวหน้าของกลุ่ม Dark Talisman เนี่ยได้พูดมาว่า ทีนี้ก็ลุกขาดเมื่อสิ้นเสียงมันในตอนนี้แต่ละคนเนี่ยถึงกับเหงื่อตกเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังหันหน้าไปมองแต่เหมือนร่างกายของเพอร์ซี่เนี่ยจะค่อนข้างช้านะฮะเนื่องจากว่าในตอนนี้หัวหน้าของมันเนี่ยก็ได้ฟาดดาบของเพอร์ซี่เนี่ยอัดใส่หัวเพอร์ซี่อย่างแรงซึ่งแน่นอนวินาทีนั้นเนี่ยที่ดาบของมันเนี่ยกำลังโดนหัวเพอร์ซี่เราก็จะเห็นว่าเพอร์ซี่เนี่ยเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะฮะมาสกัดขาเขาทำให้เขาเนี่ยล้มทำให้ร่างกายเขาในตอนนี้เนี่ยเตี้ยกว่าเดิมมันเตี้ยกว่าเดิมเพราะว่าร่างกายของเพอร์ซี่เนี่ยถูกสกัดขาไงจริงๆแล้วเนี่ยดาบมันต้องฟันโดนคอเพอร์ซี่แต่เหมือนว่าในตอนนี้ดาบนั่นน่ะจะโดนหมวกเหล็กของเพอร์ซี่และในตอนนั้นเองนะฮะหัวหน้ากลุ่มมันเนี่ยก็เลยงงได้ยังไงกันข้าฟันโดนคอนี่และเมื่อเพอร์ซี่ถูกเปิดในตอนนี้ดอนนี่แอนเน่และนาซีเนี่ยก็ได้หันตามไปเหมือนว่าเขาสามคนเนี่ยจะช้ากว่าเพอร์ซี่แต่แล้ววินาทีนั้นซินเนี่ยก็ได้ออกคำสั่งมาว่าดอนนี่แค่คำพูดเดียวของซินนะฮะดอนนี่เนี่ยก็ทราบทันทีเลยว่าเขาในตอนนี้เนี่ยต้องทำอะไรเมื่อสิ้นคำพูดซินดอนนี่นะฮะก็ใช้พลัง telekinesis เขาเนี่ยปาดาบของเพอร์ซี่ออกไปก่อนทำให้อัศวินตนนั้นเนี่ยถึงกับงงมากและดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดต่อว่ายังแกนะไม่ได้แอมหรอกเมื่อสิ้นคำพูดดอนนี่ดอนนี่นะฮะก็ได้หยิบร่างของมันยกขึ้นอัศวินตนนั้นนะฮะตกใจมากนี่ข้ากำลังลอยอยู่เหรอและจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้จับร่างของมันนะฮะเหวี่ยงใส่ต้นไม้อย่างแรงแต่ให้ตายเถอะมันเนี่ยไม่ได้กระจอกเหมือนกับโดนัสนะเมื่อมันทราบว่ามันเนี่ยถูกปาใส่ต้นไม้เนี่ยตอนนี้มันเนี่ยก็ได้หมุนตัวและมันเนี่ยก็สามารถลงจอดได้อย่างง่ายดายจากในตอนนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้หมอนี่เนี่ยน่าจะเก่งสุดแล้วนะฮะในบรรดาของกลุ่ม Dark Talisman ตัดมาที่เพอร์ซี่กันบ้างในตอนนี้นาซีนะฮะกำลังจับร่างของเพอร์ซี่อยู่เหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยถูกตีหัวอย่างแรงถึงแม้เขาเนี่ยจะมีหมวกเหล็กอยู่แต่ว่าดาบเนี่ยมันฟันแรงมากทำให้เขาในตอนนี้เนี่ยสาหัสจากการต่อสู้และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าเพอร์ซิวัลโอเคนะนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาเขายังพอมีสติแค่นี้หน่อยเท่านั้นถ้าเกิดตะกี้เพอร์ซี่ไม่สะดุดล้มแล้วก็เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่ว่าในตอนนี้ที่เราต้องจัดการนะคือเจ้าหมอนั่นแต่แล้วเสียงซินเนี่ยก็ได้พูดมาเจ้าหมอนั่นคือผู้นำของกลุ่ม Dark Talisman นามของมันคือ Thunderclap หรือที่แปลว่าฟ้าผ่าและชื่อจริงของอัศวินตนนี้คือฟิดดิชและเหมือนในตอนนี้ฟิดดิชเนี่ยจะเริ่มโจมตีกับฟิดดิชเนี่ยได้หยิบหินขึ้นมาสองก้อนเขาได้พยายามปาหินก้อนหนึ่งใส่ดอนนี่ดอนนี่ที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยใช้พลังเขาเนี่ยในการยับยั้งหินก้อนนั้นและดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่านี่แกคิดว่าหินก้อนนี้เนี่ยจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอแต่แล้วฟิดดิชเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าผลของพลังเวทแกคือ ยี่สิบห้า ฟุตงั้นสินะและจากนั้นมันเนี่ยก็ได้ปาหินอีกก้อนหนึ่งนะฮะกระแทกหินก้อนแรกเหมือนหินที่มันปาก้อนสองเนี่ยจะกระแทกหัวดอนนี่ดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีพลังที่ค่อนข้างแกร่งมากแต่ว่าคุณอย่าลืมนะฮะว่าประสบการณ์ของดอนนี่เนี่ยค่อนข้างอ่อนทำให้เขาในตอนนี้เนี่ยถูกกลอุบายในการโจมตีง่ายๆและฟิดิชเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าอ๋อฉันเข้าใจแล้วเจ้าหมอนั่นกำลังจินตนาการว่าจับหินอยู่ก้อนหนึ่งงั้นสินะเพราะงั้นก็เลยใช้มือข้างหนึ่งนะหยิบหินสองก้อนไม่ได้และเหมือนดอนนี่ในตอนนี้นะฮะจะสาหัสไม่ต่างอะไรจากเพอร์ซี่เลยและนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาก่อนอื่นนะห้ามเลือดเขาเร็วตัดมาทางฝั่งของกลุ่ม Dark Talisman โดโรนาได้พูดมาว่าทำดีมากฟิดดิชฟิดดิชเนี่ยก็ได้พูดกลับมา แกก็เรียกตัวเองว่าทาลิสแมนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอน่าสมเพชและเบอร์กี้เนี่ยก็ได้พูดมาคือฉันขอโทษและจากนั้นฟิดดิชเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าพูดตามตรงนะระดับเรานะน่าจะสามารถจัดการพวกเด็กโง่ๆอย่างนี้ได้สบายฉันกำลังสงสัยอยู่ในตอนนี้ว่าควรจัดการชีวิตของพวกมันไม่ให้เจ็บปวดแต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันต้องการให้พวกแกตายอย่างเจ็บปวดมากที่สุดให้พวกแกได้สัมผัสและลิ้มรสใบหน้าที่สิ้นหวังใบหน้าแห่งความหวาดกลัวที่พวกแกมาทำร้ายสมาชิกดาร์คทาลิสแมน แกต้องชดใช้และจากนั้นฟีดิสเนี่ยก็ให้สัญญาณบางอย่างเหมือนมีใครสักคนเนี่ยปรากฏตัวมาเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่านั่นเขานี่ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครนะฮะเขาคนนั้นน่ะคือเอลกินเอลกินเนี่ยเพอร์ซี่เคยช่วยรักษาไว้นะฮะเอลกินจึงได้ไม่ตายเอลกินในตอนนี้ปรากฏตัวมาแล้วก็ได้พูดว่า <coughs> แก พบกันอีกแล้วไอเด็กเหี้ยเมื่อสิ้นคำพูดเอลกินตัวของฟีดิสเนี่ยก็ได้ถือลูกอะไรสักอย่างและเมื่อนาซีเห็นนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาว่านั่นมันลูกแก้วคาถาขอเสริมก่อนกันแล้วกันนะฮะลูกแก้วคาถาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเหมือนกับเมอร์ลินเนี่ยไล่เวทไว้นะแต่ว่าเขาเนี่ยอัดพลังเวทใส่ลูกแก้วนั้นและจากนั้นฟีดิสเนี่ยก็ได้ใช้งานลูกแก้วคาถาเมื่อลูกแก้วคาถาได้มีการใช้งานก็ได้มีอะไรบางอย่างนะฮะเข้ามาห่อหุ้มร่างกายของกลุ่มดาร์คทาลิสแมนนาซีที่เห็นเนี่ยก็ได้พูดมาว่าแผลพวกเขาเนี่ยกำลังฟื้นฟูดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาเวรแล้วไงและจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าแบบนี้ท่าไม่ดีละเพอร์ซี่ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้พูดมาเลยว่าไม่นะแบบนี้และก็ได้ตัดมาที่กลุ่มของ Dark Talisman ในตอนนี้เบอร์กี้โดนัสและเอลกินเขาทั้งสามคนเนี่ยหายดีกันหมดแล้ว <laughs> ข้ากลับมาแล้วพวกเราทั้งสี่คนกลับมาอีกครั้งเอาละและคราวนี้เรามาดูกันว่าสี่ต่อสี่ใครจะชนะขณะที่พวกเรานะ่ะร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าแต่แกในตอนนี้น่ะมีแผลมีเลือดออกแล้วก็ฟกช้ำเมื่อสิ้นคำพูดเอลกินในตอนนี้เนี่ยสีหน้าของแอนเน่ดอนนี่และนาซีเนี่ยซึ่งเหงื่อตกเพราะพวกเขาเนี่ยก็ทราบดีว่าในตอนนี้มันคือหายนะและดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าไม่มีทางนะแบบนี้เราไม่รอดแน่นายเคยพูดไม่ใช่อย่างนั้นหรอซินว่าถ้าเกิดสู้สี่ต่อสี่โอกาสชนะเราน่ะไม่มีและในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมาการผจญภัยเราน่ะต้องสิ้นสุดแค่นี้แต่มันน่ะสนุกมากเลยฉันอยากเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับแม่ฉันแล้วนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันยังไม่ได้เป็นหมอปรุงยาแต่ว่าฉันก็ดีใจนะเพอร์ซี่ที่ได้ต่อสู้กับนายจนถึงจุดจบนะแต่แล้วเสียงของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ดอนนี่เนี่ยก็เลยพูดมาเลิกไร้สาระเถอะเพอร์ซี่สภาพของนายนะแต่แล้วเพอร์ซี่ก็ได้พูดกลับว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ดอนนี่ฉันอ่ะจะปกป้องนายจะปกป้องซินปกป้องนาซีและแอนเน่ฉันไม่อยากเสียใครอีกแล้วเพราะฉะนั้นฉันน่ะเมื่อสิ้นคำพูดเพอร์ซี่พลังของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้เอ่อล้นนะตอนนี้ฟิดดิชเนี่ยก็กำลังมองอยู่และซินเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาว่าทำดีมากเพอร์ซี่ความไม่สิ้นหวังนั่นแหละคือพลังและมันจะสรรสร้างทุกอย่างทำให้ดีที่สุดจนถึงวินาทีสุดท้ายเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าซินและซินเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าเพราะว่าฉันเชื่อในตัวนายนายน่ะคือเด็กในคำทำนาย นายคือหนึ่งในสี่จตุรอาชา เมื่อสิ้นคำพูดนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่า เฮ้ย ไอหมาป่าบ้า นี่แกไม่เชื่อฉันหรือไงฟะ และไงถึงพูดว่าเชื่อเพอร์ซี่ล่ะ เชื่อฉันด้วยสิ ฉันก็เชื่อในตัวเพอร์ซี่เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะจะไม่แพ้ และจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดว่าใช่แล้ว เราน่ะจะไม่ยอมแพ้เหมือนหลาย ๆ ครั้งที่ได้ผ่านมา พวกเราน่ะจะช่วยนายจนถึงหยดสุดท้าย แอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันก็เช่นกันถึงแม้ฉันน่ะจะไม่ได้เป็นสี่จตุรอาชา แต่ว่าฉันน่ะจะเป็นอัศวินเคียงข้างเขาถ้าเกิดพวกเราน่ะยอมแพ้ตรงนี้ เราก็ต้องทิ้งความฝันสิ และภาพของมังงะก็ตัดมาหาเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ในตอนนี้พลังเวทเอ่อล้นมาก นี่มันพลังเวท พลังแห่งความหวัง พลังฉันในตอนนี้เนี่ยกำลังเอ่อล้น และจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้เปิดฉากการโจมตีก่อน เพอร์ซี่เนี่ยได้พุ่งตัวและสะบัดดาบเนี่ยที่มีความยาวไกลมาก ใส่ทางฝั่งของกลุ่มดาร์คทาลิสแมน กลุ่มของดาร์คทาลิสแมนในตอนนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยถึงกับหลบหนี ส่วนฟิดิสในตอนนี้เนี่ยเขากำลังยืนดูด้วยความใจเย็น และเสียงเอลกินเนี่ยก็ได้พูดมา อันตรายมาก ดาบนั่นโคตรยาว และจากนั้นโดนาเนี่ยก็ได้พูดมา ฉันจัดการเอง พลังเวท Impact โดนานะตอนนี้กำลังระเบิดตัวเองนะฮะ เสียงของซินเนี่ยก็ได้พูดว่าเพอร์ซิวัลเข้าสู่โหมดป้องกัน และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดว่าฉันเข้าใจแล้ว และจากนั้นเพอร์ซี่นะฮะก็สามารถปรับพลังเขาเนี่ยเข้าสู่โหมดป้องกันได้ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยพลังเวท Impact นะฮะก็ไม่ใช่เวทเล่นๆ เพอร์ซี่เนี่ยจึงได้กระเด็นจากการโจมตีด้วยเวท Impact และเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดมาว่าหน่อยนะไอ้เจ้ากล้ามนั่น และเสียงดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดมาเดี๋ยวฉันนะจัดการเจ้านั่นเอง ทุกคนในตอนนี้นะฮะเหมือนจะเริ่มมีกำลังใจมากขึ้น และแล้วในตอนนี้ฟิดิสเนี่ยก็กำลังมองกลุ่มของเพอร์ซี่อยู่ แค่คำพูดไม่กี่คำความสิ้นหวังของแกกลับแปรเปลี่ยน พวกเด็กน้อย แววตาความหวังของแกนะฉันจะลบล้างมันซะ และจากนั้นฟิดิสนะฮะก็ได้ใช้สัญญาณมือในการออกคำสั่งบางอย่าง เมื่อกลุ่มของดาร์คทาลิสแมนเห็นพวกเขาเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่ารับทราบ และจากนั้นทั้ง สี่ คนเนี่ยก็ได้พุ่งตัวหาเพอร์ซี่ ซินที่เห็นเนี่ยก็ได้พูดมาว่าพวกมันกำลังมาแล้ว พวกเรากระจายตัวกันออกซะ และในตอนนี้กลุ่มของเพอร์ซี่นะฮะก็ได้แยกกระจายตัวกัน แต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้พบว่าดาร์คทาลิสแมนในตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจโจมตีเพอร์ซี่ แต่มันนั้นตั้งใจในการโจมตีซิน และเสียงของฟิดิสก็ได้พูดต่อหน้าซินว่า แกคือผู้บัญชาการงั้นเหรอ และต่อไปนะฮะจะเป็นตัวอย่างมังงะตอนต่อไป ใครไม่อยากรับชมตัวอย่างเนี่ยก็ปิดคลิปก่อนได้นะฮะ Perfect Kill พื้นที่พลังเวทที่แม้แต่เราเจ็ดบาปก็ยังไม่สามารถกำจัดออกไปได้ง่ายๆเราจะเริ่มโจมตีจากหัวสมองของทีมก่อน เอลเกน ถ้าเกิดแกคิดจะฆ่าใคร แกก็ต้องเตรียมใจตายด้วยเช่นกัน และมังงะในตอนหน้าจตุรอาชาคนที่ สอง เจ้าชายแห่งทะเลสาบ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ